This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องปั๊มน้ำนะครับผม ขายมือเดียวนะครับ เราสั่งมาจากไอ้ Shopee นะครับผม แต่กล่องก็เย็นๆนะครับ โอเค นี่นะครับ จะเป็นตัวนี้ ของ เอ็กซ์ พี ศูนย์ เก้า ครับผม เป็นเครื่องกรองน้ำนะครับผม สำหรับตู้ปลา นี่เป็นท่อนะครับผม นี่ก็เป็นการรองทะเลครับแบบ กี่แผ่นเอ้ยมันเป็นสองแผ่น นี่ นี่นะครับ สองแผ่น แล้วก็มีคู่มือนะครับแต่เป็น ภาษาจีนนะครับผมอ่ะ เก็บไว้อุปกรณ์ก็มีนี่ครับสามชิ้นอ่ะ นี่ โอเค แล้วเราลองไปประกอบกันเลยนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็จะเอาไอ้ตัวกรองนะครับใส่เข้าไปในเครื่องกรองนะครับแล้วก็จะเอาเข้าไปในตู้ปลานะครับแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมครับผมตอนนี้เราก็ได้ติดกรองนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับบนตู้ปลานะครับอ่านี่ข้างหลังนะครับโอเคนี่คือตู้ปลาของผมนะครับอ่าก็นี่นะครับก็จะเป็นน้ำไหลกรองเข้ามาในนี่ครับอ่านี่ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้ฝ้าบนน้ำนะครับก็จะทำความสะอาดดูดมานะครับผมอ่านี่ก็เป็นออกซิเจนของผมอ่าเราไว้ตรงนี้นะอ่าโอเคไหมครับอ่ะ ครับผมวันนี้ก็มาดู กลองตัวนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่า กับตู้ปลาตัวนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณครับผม